เวลามันเล่นแรงเสียจะเป็นอย่างนี้เลย อย่างนั้นเลย โอ้โหแรงขี่วนรอบโต๊ะเลยนะ
1-0 ทอนนำชิงชมพูดำ เออชิงชมพูดำทอนได้ชมพูชนะ สูสีสูสีฮะ ก็เราตบชมพูดำไม่ลงอะเมื่อกี้ งั้นก็สะสมไว้ก่อน เผื่อได้รางวัล
เอาแต่
ใจอยู่ ถ้าชมพูลงก็หมด
โอ้ โอ้โอ้ ยอด
วุฒแพ้แล้ว
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเมื่อกี้
เออข้าเลยหันไปคุยแล้วว่าใครต่อไป
เอาพ้นได้เหร
ปนป้าอะไรข้าคนอยู่
เอาเหรอ
ใส่เสื้อทีมชาติด้วย ถ้าข้าจะชนะได้หรอกคือต้องแข่งชนะฝ่ายไอ้เนี่ยชนะฝ่าย
น้องทอนเข้าเบรกอยู่
มีแต่มาซุ่มดูลูกเราสู้